ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีกดติดตาม YouTube ในโพสต์ Facebook นะครับผมเราจะมีวิธีการกดติดตามยังไงนะครับโดยที่ไม่ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับผมก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับเราเห็นโพสต์เพื่อนนะครับเราต้องการที่จะกดติดตามช่อง YouTube ของเพื่อนเรานะครับพอเรากดเข้าไปที่วิดีโอนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็จะมีปุ่มติดตามพอเรากดเข้าปุ่มติดตามเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆให้ลงชื่อเข้าใช้เพื่อกดติดตามช่องนี้นะครับบางครั้งนะครับผมนี่เป็นช่องใหม่เราไม่สามารถที่จะไปค้นหาใน YouTube ได้นะครับอาจจะไม่ขึ้นให้เราเลยแล้วเราต้องการที่จะมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับง่ายๆครับเพื่อนๆผมจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเห็นสามจุดด้านบนนะครับให้กดเข้าไปจากนั้นนะครับมันจะขึ้นเมนูต่างๆขึ้นมานะครับก็ให้เราไปกดที่เปิดในเบราว์เซอร์นะครับ จากนั้นนะครับก็จะขึ้นคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับพร้อมกับปุ่มติดตาม จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับติดตามช่อง YouTube ของเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักหรือช่องที่เราต้องการที่จะกดติดตามนะครับก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ